พิซซ่าญี่ปุ่นแบบ healthy แถมทำง่ายมากๆ มาเริ่มทำกันเลย ผักกาดขาว สี่ถึงห้า ใบนำมาซอยให้ละเอียดเลย ใครจะใช้เป็นกะหล่ำปีก็ได้นะ และเห็ดเข็มประมาณ ห้าสิบ กรัมซอยให้ละเอียดเลยเด้อ นี่แหละหน้าตาไฟเบอร์ที่อร่อย แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่อีก สาม ฟองได้โปรตีนแน่นๆ เราปรุงแค่ทาคุมินิดหน่อยแค่นี้เลยค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วตั้งกระทะเราทาน้ำมันงาที่กระทะเล็กน้อยเพิ่มความหอม เทส่วนผสมตามปาดหน้าให้เรียบๆ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วใช้ฝาปิดช่วย ส่วนผสมสุกแล้วก็พลิกกลับด้านได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะทาหน้าด้วยซอสโอโคโนมิยากิ ตัวนี้ของยามาโมริรสชาติอร่อย แล้วจะโรยด้วยผงปลาโอแห้งและสาหร่ายเส้นแบบนี้เลยนะคะ เครื่องปรุงทั้งหมดที่ใช้ในคลิปวันนี้เขาแปะที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วนะ ทำการทาซอสโอโคโนมิยากิให้ทั่ว ตามด้วยน้ำสลัดแต่วันนี้ที่บ้านหมดเราเลยได้ใช้มายองเนสมาราดแทนนะ ใช้ไม้ปาดแต่งหน้าให้ดูสวย โรยปลาโอแห้งและสาหร่ายเส้นแบบนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ทำง่ายจริงๆ แต่รสชาติบอกเลยว่าโคตรอร่อย อย่าลืมไปลองทำตามกันเด้อ